สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิว deck ของลูกค้านะครับ มาเป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะ budget แล้วก็ casual กันบ้างนะครับ แต่ว่าหน้าตาของน้องนี่ไม่น่า casual นะ เพราะว่าเป็น เรียกได้ว่าเป็น commander สุดฮิตแล้วก็สุดแกร่งนะครับ เก่งที่สุดได้รับความนิยมสูงสุด ของสีกอกอรี่เขียวดำกันเลยทีเดียวนะฮะก็คือ Lathril นะครับ Blade of the Elves นะครับผมซึ่งผมน่ะ จัด deck ของน้องคนนี้นะครับเป็นประมาณเกือบ10 deck แล้วนะครับ แต่ว่า deck นี้จะมีองค์ประกอบที่แตกต่างกันไปนะครับเพราะว่าเราจะไม่ใส่การ์ดเอลฟ์ 100%นะครับโดยทั่วๆไปเนี่ยเราใส่การ์ดเอลฟ์ 100%เลยนะครับเพราะว่าจะมีความสามารถที่ใช้ในการที่ทำให้สร้างโทเค็นเอลฟ์แล้วก็เมื่อเอาเอลฟ์10ตัวมา tap นะครับจะเป็นคล้ายๆกับรวมกันประกอบพิธีกรรมนะฮะไสยเวททำให้ดูดเลือดจาก opponent ได้ 10 หน่วย แล้วเราก็ได้เลือด 10 หน่วยนะครับผมแต่ว่า deck นี้จะใส่องค์ประกอบของ แมงมุม แล้วก็การ์ดอื่นๆ อีกลงไปแซมๆอีกนิดหน่อยนะครับ มาดูที่ creature ก่อนเลยนะครับ creature ก็จะประกอบด้วยเอลฟ์แน่นอนขาประจำนะฮะเอลฟ์ที่เป็นเอลฟ์เขียวดำนะฮะหลายๆตัวเนี่ยเป็นอันนี้ผมไปเลือก list ที่ค่อนข้างที่จะมีความอินดี้ประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าจะเป็นส่วนผสมของเอลฟ์กับแมงมุมนะครับจะมีการ์ดประมาณหนึ่งที่เป็นการ์ดที่ใช้สนับสนุน synergy กับแมงมุมนะฮะก็แมงมุมก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็น creature ยอดฮิตของสีเขียวดำนะครับจะมีลักษณะพื้นฐานจะมี toughness หรือว่า เลือดที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอยู่บนสนามได้ยืนยาว แล้วก็มี Death Touch แล้วก็ สามารถ reach ได้ด้วยนะในการบล็อกตัว flying ได้ แล้วก็จะมีความดีอีกหลาย ๆ อย่าง เช่นสร้างโทเค็นเก่งเช่นเดียวกับเอลฟ์นั่นเองนะครับผม ส่วนตัวเอลฟ์นั้นก็แน่นอนว่าจะเป็นการ์ดที่ใช้ในการ buff พลังการ์ดในการ ramp mana การ์ดที่ใช้ในการจั่วการ์ดที่ใช้ในการเพิ่ม life แล้วก็ search เอลฟ์เข้าด้วยกันนะฮะดังนั้นส่วนผสมของเอลฟ์กับแมงมุมก็จะเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างที่จะแปลกแต่ว่าลงตัวนะครับผม ที่ผมเปิดไปเนี่ยจะเป็นพวกเอลฟ์นะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเอาเองนะใน detail ยิบย่อยนะฮะแต่ว่าเหล่าเอลฟ์สีเขียวสีเขียวดำก็จะไม่พ้นประมาณนี้แหละนะฮะตัวไหนที่เป็นสีเขียวจะเน้นเพิ่ม mana เยอะหน่อยหรือว่า buff เยอะหน่อยตัวไหนที่มีสีดำผสมด้วยก็จะเป็นการที่จะดูดเลือดบ้าง ยิงบ้างแล้วก็ ฆ่าบ้างนะครับหรือว่าใช้ในการที่จะ sacrifice บางอย่างของเราให้ได้ผลประโยชน์บางอย่างกลับคืนมา ส่วน creature ประเภทอื่นๆที่อยู่ใน deck นี้นะครับก็จะมี แมงมุมจากเจ้า Lord of the Ring นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในแมงมุมยอดฮิตนะฮะที่เป็น Commander ของชุด ได้หลาย ๆ deck เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็การ์ดงูนะที่ทำให้ Attack ของตัวที่ทำให้ creature ของตัวเราทุก ๆ ตัวเป็น Death Touch นะฮะ เมื่อเรา Attack นะครับผมแล้วก็เมื่อ deal เข้า Player เนี่ยสามารถที่จะจั่วได้ด้วยนะเป็นการเติมทรัพยากรการ์ดบนมือ ส่วนตัวนี้ Tree Folk นะฮะก็ทำให้เราสามารถที่จะสร้าง Token Sapling นั้นขึ้นมาได้นะฮะแล้วก็ทำให้เอา Sapling โยนทิ้งในการจั่วได้เช่นเดียวกันเติมทรัพยากรบนมือได้ตลอดเลยเพราะเรามี mana ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะฮะเราก็จะสามารถที่จะเอาการ์ดโทเค็นเหล่านั้นเนี่ยไปเติมเป็นการ์ด Advantage บนมือได้ด้วยนะฮะ Loot Exuberant นะครับ Explorer นะฮะที่ทำให้เราสามารถที่จะเล่น land ได้เพิ่มอีก1 land นะเราทำได้ประโยชน์ได้นั่นนู่นนี่อีกนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแมงมุมตัวนี้เป็น Hydra นะฮะ Trample แล้วก็พลังเท่ากับ X นั่นเองเมื่อเรามี mana เยอะ X ก็ลงมาแบบเบิ่มๆได้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีตัวเด็ดของ deck นี้นะจะเป็นแมงมุมตัวหนึ่งนะอยู่ไหนนะ ผมเอาไปแอบอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ต่อไปเป็น Artifact นะฮะ Artifact ก็ใช้ในการสร้าง mana แน่นอนใช้ในการ ramp นะครับ ramp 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 แล้วก็ตัวนี้ที่ทำให้เมื่อมีเอลฟ์ตายนะมันจะโดนจับเข้าไปทำพิธีกรรมอยู่ในไหนะฮะแล้วก็สามารถที่จะ tap ที่จะสามารถที่จะเอาเอลฟ์ที่ตายไปนั้นน่ะมาเสกขึ้นมาได้อีกทีนะฮะ Exile สามารถเล่น Exile Card ได้ด้วยนะครับได้ด้วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่mill 3การ์ดนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะดึง Creature Card นะครับกลับขึ้นมาบนมือนะครับคล้ายๆกับทำหน้าที่ได้ซ้ำๆนะตัวนี้สามารถที่จะ แปลงร่างใช้ความสามารถ Station ได้ด้วยนะฮะที่ทำให้เป็น Flying Lifelink นะครับเป็นการ์ดเสริมที่ค่อนข้างที่จะดีทีเดียว เพราะว่า deck เขียวดำนะหลาย ๆ ครั้งนะเราจะลดเลือดนะครับในการจั่วอะไร แต่ว่าตัวก็จะมีตัวเสริมในการ gain life เพิ่มเลือดอีกนิด ๆ หน่อย ๆ นะครับผม ส่วน Sorcery นะจะเป็น Sorcery ที่ใช้ในการ ramp mana นะครับที่เราจะเห็นได้บ่อย ๆ กันอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็การ์ดที่ใช้ในการขุดนะฮะการ์ดที่ใช้ในการที่จะทำให้ creature ของเราบวก 10 บวก 10 Vigilance นะฮะตัวนี้ถ้าเกิดว่าบวกผสมกับตัวที่ Trample ไปด้วยนะฮะก็รับรองว่าจะเก่งมาก ๆ เลยทีเดียว โดยเฉพาะ Lathril ของเรานะมีความสามารถที่ติดตัวเธอมาก็คือความสามารถของการเป็น Menace นะฮะเมื่อตีไปแล้วต้องมีคู่ต่อสู้มารับ 2 ตัวนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่บวก 10 บวก 10 ปั๊มเข้าไปด้วยเนี่ยเราก็ได้พลัง 12 ตีเข้า Vigilance นะครับ 2 ตัวต้องมาบล็อกเรา แล้วเราก็จะได้ลูกนะครับเป็น token Elf Warrior ตามจำนวน Damage ที่เราทำได้นั่นเอง Instant นะครับก็จะเป็น Instant ที่ใช้ในการที่จะ buff นะครับใช้ในการ untap ใช้ในการ destroy นะฮะแล้วก็ใช้ในการฆ่าต่างๆนั่นเองนะครับก็เป็นตัวพื้นฐานอยู่แล้วหาได้ไม่ยากเลยนะครับ Enchantment นะครับก็จะเป็นหลาย ๆ ตัวที่ค่อนข้างที่จะเสริมเพิ่มเติมกันไปทำให้ creature ของเราทุก ๆ ตัวนะฮะสามารถ tap เอา mana ได้นะฮะดังนั้นตัวที่เป็นโทเค็นที่เราเสกมาเยอะแยะมากมายแม้จะเป็น 1-1 ปกติเราจะตีใครอาจจะไม่อยากจะตีเท่าไหร่คู่ต่อสู้มันบล็อกเราหมดแล้วนะฮะก็จะมีตัวเสริมที่ทำให้ creature ของเราเป็นตัว Death Touch ชาวบ้านไม่อยากจะเอาตัวของเขามาบล็อกเรา แล้วก็จะมีตัวนี้ที่ทำให้ creature เหล่านั้นเนี่ยสามารถ tap เอา mana ได้อีกด้วยนะก็ทำให้ deck ของเราเล่นได้อย่างลื่นไหลนั่นเองนะครับผม ต่อไป land ก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญของ deck นี้พอสมควรนะได้ใส่ land คุณภาพสูงอย่างเช่น The Shrine นะครับที่ทำให้สามารถที่จะ tap or untap นะครับ creature ของเราขึ้นมา tap and untap นะสามารถที่จะ tap เจ้า creature ที่หัวตั้ง 1 ตัวเพื่อสร้าง food token ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะมี non basic land ประมาณหนึ่งแล้วก็โอ้ยนี้หลุดเข้ามานะเป็นการที่ใช้สารพัดประโยชน์เลยทีเดียวเป็น sorcery ที่ใช้ในการที่จะเลือก คุณสามารถเลือกโหมดได้3โหมดนะครับโหมดที่ 1 วางเม็ด2มาบวก2 2 counter บน creature 1ตัว หรือว่าหยิบ permanent จาก graveyard ขึ้นมือนะฮะหรือว่า search basic land นะสามารถเลือกได้ 2 ครั้งนั่นเองนะสามารถเลือกโหมดเดิมซ้ำได้นะ Sorry ที่เหลือก็เป็น Basic Land นะครับ แล้วก็ของแถมจากร้านลุงจินะฮะในทุกๆ deck นะครับที่ผมมีนะก็คือจะแถมเหล่าโทเค็นที่ใช้จากการ generate ของการ์ดเหล่านี้ด้วยนะฮะ โอเคนะเพื่อนๆคนไหนสนใจจัด deck นะครับ deck นี้ก็เห็นไหมครับว่าเป็นตัวอย่างของ deck ที่งบประมาณแค่ไม่เยอะนะครับประมาณ 2,000 3,000 นะฮะแต่ว่าเล่นได้สนุกมากๆเลยทีเดียวแล้วก็มีความแตกต่างจาก deck อื่นๆด้วยนะฮะก็มีการคุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าก็โอเคกับ deck list นี้ผมก็ได้จัดหาของมานะฮะสามารถต่อยอดนะมีแมงมุมเก่งๆเพิ่มอีกหลายตัวนะฮะแล้วก็การ์ดเสริมของ ชุดลอวินในอนาคตในปัจจุบันนี้แหละก็สามารถเอามาเสริมได้นะครับแล้วแต่งบประมาณลูกค้าเลยแล้วก็ความสนุกว่าอยากจะได้เป็นแนวไหนแนว combo แนวสร้างโทเค็นหรือว่าแนว buff พลังหรือสร้างตัวใหญ่ ก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ในอนาคตครับ สนใจอย่าลืมทักมาทางเพจลุงจินะครับ สวัสดีครับ